ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่านี่คือหนังไทยเรื่องแรกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ AI หรือเปล่า คิดว่าอาจจะไม่ใช่ครับ แต่น่าจะเป็นเรื่องแรกครับที่มี AI เป็นแกนหลักของหนัง คลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงภาพยนตร์ลำดับที่ 12 ของมะเดี่ยวชูเกียรติครับ ผู้กำกับขึ้นหิ้งแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลาย ถ้าเกิดว่าคุณเคยระทึกไปกับ 13 เกมสยองซาบซึ้งไปกับความโรแมนติกจากรักแห่งสยาม ดำดิ่งไปกับโฮม ความรัก ความสุข ความทรงจำ คราวนี้เราลองมาสัมผัสอารมณ์สดใหม่ครับด้วยแนวโรแมนติกไซไฟคอมเมดี้กับ MONDO รักโพสต์ลบลืม แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราลองไปฟังเรื่องย่อของมันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง MONDO จะเล่าเรื่องราวของยี่หวาครับยูทูบเบอร์สาวไฟแรงเจ้าของช่องโสดไปไหน ที่จะพาทุกคนไปตะลุยสถานที่ต่างๆครับเที่ยวคนเดียว กินคนเดียวธีมความโสดของช่องคือจุดขายที่ทำให้ยี่หวาเนี่ยมีผู้ติดตามมากมายหลายแสนครับการงานก็รุ่ง แต่เรื่องความรักเนี่ยกลับคลอนแคลนยี่หวาเนี่ยจำเป็นต้องปกปิดเรื่องราวความสัมพันธ์กับดอม แฟนหนุ่มผู้แสนดีที่รักกันมานานเพื่อรักษาฐานแฟนคลับเอาไว้ แม้ชายหนุ่มจะอึดอัดอยู่บ้าง แต่ก็ต้องจำใจยอมรับ เพราะตัวเองมีชีวิตคนละแบบไม่สามารถ support ใดๆได้เลย เรื่องดำเนินไปแบบนี้ ทุกอย่างกำลังจะพลิกผันไปครับเมื่อวันหนึ่ง ยี่หวาได้พบกับหวัง เพื่อนเก่าสมัยมัธยมที่ไม่ได้เจอกันนาน ตอนนี้กลายเป็น CEO สตาร์ทอัพด้านนวัตกรรมล้ำยุคไปแล้ว โดยหวังเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนสาวครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ของบริษัท Maybot AI ผู้ช่วยอัจฉริยะ ที่จะช่วยตัดสินใจและหาทางออกให้กับปัญหาทุกเรื่อง และ MONDO โลกจำลองเสมือนที่ทุกอย่างนั้นสรรสร้างใหม่ได้ดั่งใจคิด สองอย่างนี้คือเครื่องมือชั้นดีสำหรับคนทำงานกับโลกออนไลน์อย่างยี่หวา มันจะสามารถพัฒนาช่อง YouTube ของเธอให้ไปไกลกว่าที่เคย แต่ว่าการพบกันครั้งนี้ก็ไม่ได้จุดไฟแค่เพียงเรื่องงานอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของหัวใจด้วย หวังแอบชอบยี่หวามาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เมื่อได้มาใกล้ชิดอีกครั้ง ความรู้สึกต่างๆ ก็หวนกลับมา ยี่หวารับรู้เรื่องนี้ดี แม้จะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ชีวิตของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันเกินไป หัวใจยูทูบเบอร์สาวเองก็เริ่มจะหวั่นไหว เธอจึงหันไปพึ่งพาเมบอทในการช่วยตัดสินใจเรื่องหัวใจด้วย AI จะนำพาเธอไปพบกับคำตอบแบบไหนกันแน่ รอชมได้ใน MONDO รักโพสต์ลบลืมครับ เห็นแว็บแรกเนี่ยก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่านี่จะเป็นหนังที่หยิบยกกระแสประเด็นร้อนในช่วงนี้มาทำเป็นพล็อตหรือเปล่า แต่พอได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่า MONDO นั้นเป็นหนังไซไฟที่ set up ได้อย่างน่าสนใจมากๆครับ ลงลึกในรายละเอียดหยิบจับประเด็น AI เข้ามาผูกกับชีวิตของมนุษย์ได้อย่างดี ทุกอย่างเนี่ยมีรากเริ่มมาจากตัวของยี่หวาครับและความสัมพันธ์ของเธอ จาก trailer เนี่ยเราจะได้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างยูทูบเบอร์สาวและดอมอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งทำงานโลกออนไลน์ ตามติดเทคโนโลยี ต้องปิดบังว่าตัวเองมีแฟนเพื่อรักษายอด ฝั่งดอมจากที่เห็นใน trailer เนี่ยเขาเป็นสไตล์แบบลูกชายคนจีน ต้องทำงานกงสีที่บ้าน ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้ชีวิตในโลกออนไลน์สักเท่าไหร่ เป็นความแตกต่างที่ค่อนข้างมากของคู่รักคู่นี้ครับอาจจะฟังดูไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แค่รักก็พอแล้วหรือเปล่าทุกอย่างไม่น่าจะมีปัญหาแต่เราลองแทนตัวเองเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูสิครับมันน่าอึดอัดใช่ไหมบางครั้งในวันที่เราเหนื่อยล้าหันไปมองคนข้างๆแต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่สามารถ support หรือเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้เลยไม่ได้บอกว่านี่จะต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักของทั้งคู่นั้นจบลงนะครับจริงๆเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยด้วยซ้ำแต่พอมันสะสมเข้าทุกวันบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เหนื่อยล้ากันได้และการที่ตัวละครอย่างหวังเข้ามานั้นก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับจากคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้มากกว่ามองโลกไปในแนวเดียวกันส่งเสริมงานที่กำลังทำพูดคำนี้อาจจะดูแปลกๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่างานยูทูบเบอร์นี้เนี่ยคือความฝันของยี่หวาล่ะในวัยที่กำลังไล่ตามความฝันนี้มันจึงสำคัญกับยี่หวาเอามากๆครับนี่คือการ set up สถานการณ์ของหนังเรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่ามันเข้าสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้อย่างสมบูรณ์ครับบีบให้ตัวละครต้องตัดสินใจซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็มีกิมมิคสำคัญเข้ามาเติมเต็มตรงจุดนี้อย่าง AI ครับหรือว่า Maybot รวมไปถึงโลกเสมือน mondo ขอเริ่มที่เจ้า AI กันก่อนครับได้ยินคำคำนี้เนี่ยนึกถึงอะไรกันบ้าง The Matrix คนเหล็กอยากให้ลืมภาพเหล่านั้นไปก่อนนะครับ Maybot เนี่ยไม่ใช่เจ้าคอมตัวร้ายสร้างแผนครองโลกอะไรแบบนั้นลองนึกถึงจาวิสจาก Iron Man ดูก็ได้ครับแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่บู๊นะครับเป็นตัวคอยช่วยหาข้อมูลวิเคราะห์แล้วก็เสนอทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับเราผมคิดว่าความสัมพันธ์ของ Maybot และยี่หวาเนี่ยเป็นแบบนั้นครับจริงๆแล้ว AI นั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดครับเราอาจจะใช้มันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้เคยไหมครับเวลาซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์มันมีสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมนำเสนอสินค้าบางอย่างจากสิ่งที่คุณกำลังสนใจหรือคิดว่าน่าจะสนใจครับเหล่านี้เนี่ยก็เป็นพลังจากการประมวลผลเหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะไปไกลกว่านั้นครับก็เป็น AI ที่สามารถช่วยเราทำงานได้จริงๆอย่าง ChatGPT หรือว่าตัวอื่นนั่นเองครับที่มันจะช่วยหาคำตอบหรือแม้แต่วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆให้เราได้เลยทีเดียวนี่คือภาพที่ผมคิดว่า Maybot จะเป็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับส่วน mondo โลกเสมือนในตัวอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนมากนะครับแต่เชื่อว่ามันจะต้องมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนครับแหมก็เป็นชื่อหนังเลยนะครับลองคิดภาพตัวเองอยู่ในที่ที่อยากไปครับมีบ้านในฝันรายล้อมไปด้วยสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์หรือแม้แต่ตัวเราเองครับที่อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหล่อสวยสมบูรณ์ไม่มีสิวไม่มีรอยย่นตามกาลเวลาทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดในโลกเสมือนครับมันคือความเป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้ครับน่าดูเหมือนกันว่าหนังจะทำให้ตรงส่วนนี้มีบทบาทอย่างไรครับ เทคโนโลยีมนุษย์และความสัมพันธ์แหมฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็ชวนหวั่นใจเหมือนกันนะครับใจเย็นๆนะครับนี่ไม่ใช่ Black Mirror เราอย่าเพิ่งกังวลกันไปก่อนทุกอย่างเนี่ยทั้งพล็อตธีมแล้วก็ตัวละครเนี่ยถูกปูมาอย่างน่าสนใจอยู่แล้ว หนังจั่วหัวไว้ว่ามันเป็นโรแมนติกไซไฟคอมเมดี้ครับ น่าจะการันตีได้ว่าจะต้องมีความสนุกอารมณ์ขันในหนังอยู่พอสมควร แถมเรื่องนี้เนี่ยคุณพิกพลอยนำแสดงด้วย คงไม่มีบทไหนเหมาะกับเธอไปมากกว่านี้แล้วครับ รับบทเป็นยูทูบเบอร์ได้เหมือนเป๊ะ ราวกับมาจากชีวิตจริง ไม่ต้องปรับตัวเลยหรือเปล่าครับ แต่กลับกันครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยคุณพลอยบอกว่า part ที่ยากที่สุดก็คือ ต้องทำให้ยี่หวาในหนัง ไม่เหมือนกับตัวเธอในชีวิตจริงจนเกินไปนะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจครับ อยากรู้ว่าการแสดงของเธอจะเป็นยังไง โดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหนังที่สามารถดูไปหัวเราะไปได้ด้วย ส่วนบทสรุปเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าแนวทางและการกำกับของคุณมาเดี่ยวที่ขึ้นชื่อในผลงานด้านความสัมพันธ์ แล้วก็การหักมุมทั้งหลายเนี่ยจะถ่ายทอดความรักและก็มุมมองต่างๆ ในเรื่องนี้ออกมาเป็นอย่างไงครับ จะหลอกให้เราเสียน้ำตาในรูปแบบไหน ถือว่าน่าติดตามมากๆครับ ความสัมพันธ์ 3 ทางของยี่หวา ดอมหวังอันแสนสับสน เมบอทเทคโนโลยีสุดล้ำนี้จะให้ทางออกที่ดีที่สุดได้หรือไม่ ทั้งหมดติดตามได้ใน MONDO รักโพสต์ลบลืม